กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเศรษฐีผู้หนึ่งมีสมบัติมากมาย มีธิดาอยู่สามนาง ธิดาแต่ละคนมีรูปโฉมนมพรรณอันงาม เป็นที่ถูกเนื้อต้องใจของผู้ที่ได้พบเห็น แต่ว่าสามนางเป็นคนหัวดื้อ ว่ายากสอนยาก ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ พี่สาวใหญ่ชื่อเวริยา มีอาชีวะไม่ชอบ ผิดระบอบศีลธรรม ตั้งสมัครพรรคพวกเล่นละคร และค้าทางวิปริตทำสัมซ่อน ไม่กลัวความเผ็ดร้อนแห่งชายทั้งหลาย น้องสาวคนที่สองชื่อว่าตันหตา ตั้งวงการอบายมุขซ่องสุม พรรคพวกเล่นการพนัน ไม่อั้นประตูหามรุ่งหามค่ำทุกคืนวัน จนหมดเนื้อประดาตัว น้องสาวคนที่สามมีนามว่าปิสุนา แปลกกว่าพี่ทั้งสอง คือมีวาจาชั่วร้ายยุแย่ส่อเสียด ทำให้ตนแตกแยกสามัคคีกัน และชอบปั้นคำให้เป็นข่าว เศรษฐีทั้งสองสามีภรรยา จะอบรมสั่งสอนสักเท่าไร ธิดาทั้งสามก็หาได้เชื่อไม่ ยิ่งเศรษฐีสอนหนักเข้าก็ยิ่งดูเหมือนเป็นเรื่องยั่วให้ธิดาทั้งสามทำชั่วยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม บางครั้งบางคราวเศรษฐีทั้งสองเกิดร้องไห้ เพราะความน้อยใจในบุตรีไม่เชื่อฟัง ใช่แต่เท่านั้น ธิดาทั้งสามยังพากันเผาผลาญทรัพย์สมบัติของบิดามารดาอย่างไม่เสียดาย กินเที่ยวคบคนชั่วเป็นมิตรงานวันเข้า ทรัพย์สมบัติที่เกิดจากหยาดเหงื่อของเศรษฐีก็บกพร่อง ร่อยหรอจนน่าใจหาย เศรษฐีจึงปรึกษากับภรรยาของตนว่า ตั้งแต่ธิดาของเราใหญ่โตมา ทรัพย์สมบัติของเราก็ลดน้อยลงไปมาก ถ้าหากเราจะปล่อยให้เป็นเช่นนี้ ในวันหนึ่งข้างหน้าเราสองคนจะต้องสิ้นเนื้อประดาตัว ขอทานเขากินเป็นแน่ เพราะบุตรของเราเป็นกาลกินี เมื่อทั้งสองปรึกษากันเช่นนั้นแล้วก็ตกลงกันเป็นเอกฉันท์ว่าเราควรจะพรากบุตรทั้งสามนางเสีย ตกลงกันว่าจะนำไปปล่อยณที่เกาะยมนากลางทะเล เมื่อเศรษฐีทั้งสองตกลงนำบุตรไปปล่อยเช่นนั้น ก็เตรียมอาหารให้แก่บุตรพร้อมทั้งเสื้อผ้าแพรพันทุกประการ แล้วก็จัดหาธงอันตรายไปปักไว้ที่ชายฝั่งอันหนึ่ง เพื่อเป็นการเสี่ยงบุญกรรมของนางทั้งสามนั้นด้วย เมื่อนางทั้งสามไปยังถึงกลางเกาะทะเลแล้ว ย่อมเป็นธรรมดาของสาวน้อย แสนจะโศกเศร้าเสียใจ จะเหลียวแลไปทิศทางใดก็อ้างว้างเหี่ยวแห้ง สามสาวอยู่ด้วยกันหาความสุขแม้แต่น้อยหนึ่งก็ไม่ได้เลย จึงลำพึงนึกขึ้นได้ว่า ถ้าหากเราเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อและแม่คงไม่ต้องมานอนเสวยทุกข์แสนยากลำบากเช่นนี้ ที่มาทนทุกข์ดังนี้ก็เพราะเหตุเป็นผลไม่อยู่ในโอวาทของพ่อและแม่ ต่างก็ปรับทุกข์กันแล้วก็มีน้ำตาไหลอาบหน้ากันทุกคืนวัน ต่อมาในกาลมิช้านานยังมีพ่อค้าสำเภาหมู่หนึ่งสำเภาเรือผ่านมาทางเกาะแห่งนั้น ต้นหนส่องกล้องดูก็เห็นธงปักไว้ที่ชายเกาะและแลเห็นคนโบกมือไปมา จึงได้ถามกัปตันว่า นั่นเป็นใครมายืนโบกมืออยู่บนเกาะยมนา เราเคยผ่านไปมาไม่เคยเห็นมีคน เราควรแวะสำเภาเข้าไปเยี่ยมดู ดีร้ายมันจะได้รู้เป็นที่แน่นอน จะเป็นคนหรือผีกระสืออย่างไรแน่ พอสำเภาเข้าไปเทียบเกาะก็เห็นนงเยาว์นางงามโสภาสามนางวิ่งมายกมือไหว้แก่นายสำเภาเพื่อขอความช่วยเหลือนำออกไปให้พ้นจากเกาะกลับไปยังเมือง โดยเล่าว่านางทั้งสามเป็นธิดาของมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์มาก หากนายสำเภาการุณานำออกไปให้พ้นจากเกาะนี้ นางจะไม่ลืมบุญคุณไปตลอดจนวันตาย กัปตันผู้เป็นบัณฑิตก็พิจารณาด้วยปัญญาว่าเหตุไฉนสามนางวิไลโฉมนี้จึงต้องถูกมาปล่อยเสียเช่นนี้ โดยไม่มีใครการุณา นางคงจะต้องมีกรรมอันลามกอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่ จึงได้ถามถึงพฤติกรรมของนางทั้งสาม ซึ่งนางก็ได้เล่าถึงพฤติกรรมความประพฤติอันชั่วช้าต่ำทรามแต่หนหลังให้ฟังโดยตลอด เมื่อกัปตันบัณฑิตได้ยินคำบอกเล่าเช่นนั้น ก็พิจารณาด้วยปัญญา ทราบว่านางผู้พี่ที่ค้าประเวณี พอจะสั่งสอนให้กลับตัวได้ ในเมื่อนางได้สามีที่ดี คงจะอยู่ในอำนาจไม่กล้าประพฤติล่วงเกิน ส่วนน้องสาวคนที่สอง ซึ่งตั้งวงเล่นการพนัน พอจะยังชั่วอยู่หน่อยนึง เมื่อเอาตัวหนีห่างจากคนพาล นางก็พอจะเลิกละนิสัยชั่วได้ ส่วนน้องคนสุดท้องเป็นตัวสำคัญมาก เพราะปากไม่อยู่เป็นสุข ชอบปลุกปั้นข่าว บทโป้ส่อเสียด ทำให้พรรคพวกแตกสามัคคีกัน เป็นคนอับปีเป็นสิ่งเหลือวิสัยที่จะสอนให้เลิกละได้ กัปตันจึงตกลงรับสองนางผู้เป็นพี่ ปฏิเสธรับน้องสาวคนสุดท้องปิสุนา เพราะเกรงว่าถ้าคืนรับนางไปก็จะทำให้สำเภาแตก ไปไม่ถึงเมืองเป็นแน่ ใช่แต่เท่านั้นยังจะทำให้ลูกเรือแตกสามัคคีเป็นโกลาหล จึงได้รับเอาแต่สองนางที่เป็นผู้พี่ขึ้นเรือสำเภาปล่อยนางปิสุนาสาวสวยไว้ที่เกาะแต่เพียงผู้เดียว รุ่งขึ้นวันหนึ่งมีหงส์ทองสองสหายลงมาแสวงหาอาหารที่เกาะนั้นไปเห็นนางปิสุนาอันมีหน้าพึงชม หงส์สหายก็เกิดความสนเท่ใจ จึงเข้าไปใกล้นางถามถึงเหตุก็ทราบถ้อยกระทบความ นางปรับทุกข์ให้ฟังมีประการต่างๆและขอความช่วยเหลือให้นำตนกลับไปยังบ้านเมือง หงส์ได้ยินคำวิงวอนของนางก็มีความสงสารจึงรับปากจะนำนางกลับไปโดยให้หาไม้คานประมาณหนึ่งวา หงส์จะคาบไปข้างละตัวให้นางห้อยกลางคานนั้นไว้ให้มั่น แต่ก่อนที่หงส์จะไปก็ได้เตือนนางไว้ด้วยว่าเมื่อไปตามทางอย่าได้พูดจาคำใดเป็นเด็ดขาด ถ้าขืนพูดก็จะเหมือนฆ่าตัวตายเมื่อหงส์ทั้งสองได้สั่งสอนนางแล้วก็พากันคาบไม้คานให้นางห้อยไป โหนบินไปสู่อากาศ เป็นธรรมดาคนปากชั่วห้ามตัวไม่ได้พอหงส์นำไปในอากาศก็มีวาทะถ้อยที่ไม่หยุดหย่อนถามโน่นถามนี่ไปตลอดทาง และพูดหยอกล้อยั่วเย้าแก่หงส์ว่าพี่ทั้งสองมีคุณแก่น้องมาก น้องมิให้ป่วยการเมื่อถึงบ้านก็จะเอาเป็นผัวจะผลัดเปลี่ยนกันคืนละตัวไม่ให้พี่เสียใจ หงส์ทั้งสองสหายต่างก็หึงหวงนาง เหลียวซ้ายแลขวา หึงกันอย่างรุนแรงโกรธขึ้นจนในตาแดงอัดอั้นตันใจด้วยอำนาจตัณหาเลยพลั้งปากพูดออกไปโดยไม่รู้ตัว ไม้คานที่คาบก็หลุดออกจากปากไป นางปิสุนาตกไปอย่างแรงที่กลางป่านั้น คอหักกระดูกแหลกเหลือแต่กะโหลกศีรษะ ตกค้างอยู่กลางป่าอยู่หลายขวบปี ต่อมามีพระธุดงค์องค์หนึ่ง เดินทางไปพบกะโหลกศีรษะของนางมีสีผ่องงามจึงได้เก็บเอา ไปเป็นกระบวยตักน้ำที่อาสม สำหรับอารามของพระธุดงค์องค์นั้นมีศิษย์วัดประมาณสามสิบคน ซึ่งศิษย์เหล่านั้นมีความสามัคคีกันดีมาก พอท่านนำกะโหลกของนางกาลกินีไปใช้ไม่นาน เด็กวัดก็ทะเลาะเบาะแว้งตีต่อยกันไม่เว้นแต่ละวันศรัทธานักบุญไปบำเพ็ญทานก็พลานเกิดก่อเรื่องความไม่สงบ จนร้อนไปถึงอาจารย์อยู่มิขาด ต่อเมื่อท่านมาหวนคิดถึงเหตุผลที่ก่อให้เกิดเหตุร้าย ก็ทราบว่าคงจะเนื่องมาจากกะโหลกของคนกาลกินีเป็นแน่ จึงได้นำกะโหลกนั้นไปทิ้งในสระน้ำอันเป็นที่อาบและตักกินของคนทั้งหลาย เรื่องทะเลาะวิวาทในวัดก็สงบลง แต่ปรากฏว่าสระน้ำที่พระธุดงค์นำกะโหลกศีรษะไปทิ้งนั้นกลับเกิดเหตุวิปริตเป็นอัศจรรย์ กล่าวคือปลาในสระกัดขบกันเป็นโกลาหล ฝูงคนไปตักน้ำก็ผิดเถียง ชกต่อยกันไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุอะไร คนลงอาบน้ำปลาก็อุตริขบกัดนานวันเข้าจนคนไม่กล้าไป เทวดาเห็นเป็นเรื่องละอายใจ ก็เสด็จจากวิมานสวรรค์นำไปชุบเป็นดาวฤกษ์ชื่อว่าดาวชนิดเป็นดาวสี่ดวง เป็นเหมือนไซดักปลา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มีวาจาช่างยุส่อเสียดนั้นเป็นเสนียดจันไรเพียงใด เหตุนี้เมื่อสาธุชนต้องการเป็นคนไม่มีเวรไม่มีภัยแล้วไซ ก็จงระวังวาจาไว้ให้ดี เป็นผู้สงบปากเอาไว้ ย่อมนับว่าปิดประตูนรกประตูหนึ่งไว้ ไม่ต้องมีความเดือดร้อนกับใครๆ ไม่ว่าจะไปที่ไหนจะมาที่ไหนก็ย่อมได้รับแต่ความเย็นใจทุกเมื่อ